วันนี้อยู่เย็นเป็นสุข Infinity จะพามาชมโครงการ dcondo calm รามคำแหง สี่สิบ คอนโดจากแสนสิริ ที่นี่เขามีถึง สามร้อยเก้าสิบเก้า ยูนิต หรือว่า สอง อาคาร แปด ชั้นเลย วันนี้มินจะพามาดูห้องตัวอย่างขนาด ยี่สิบเก้า ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ เริ่มกันที่ห้องนั่งเล่นก่อนเลย อยู่ใกล้กับห้องน้ำพอดีเลย ข้อดีก็คือเวลาเพื่อนมาสะดวกมาก และเพดานของที่นี่นะคะ สูงถึง สองจุดห้า เมตรเลย ห้องน้ำก็ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะคะ กำลังพอดีเลยค่ะ แยกโซนแห้งโซนเปียกมาเรียบร้อย คอนโดเนี่ยอยู่กลางซอยรามคำแหง สี่สิบ ค่ะ เดินทางไม่เกิน สาม นาที ห้องนอนก็กว้างขวางนะคะ ขนาดเตียง ห้า ฟุตแล้วยังมีพื้นที่เหลืออยู่เลย คอนโดนี้นะคะ ใกล้มหาลัยรามคำแหงและมหาลัยอัสสัมชัญเพียง ห้า กิโลค่ะ ส่วนใครสายช้อปปิ้งนะคะ เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ ห้า นาทีค่ะ ที่นี่เดินทางสะดวกมากนะคะ เพราะว่าใกล้ เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลืองประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ สำหรับสายทำอาหารต้องถูกใจแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีห้องแยกสำหรับห้องครัวด้วยนะคะ กลิ่นไม่ออกแน่นอน แถมยังพื้นที่กว้างขวางอีก ชั้นก็ครบครันมากๆเลยค่ะ และครัวด้านหลังนะคะ จะเชื่อมต่อกับระเบียงค่ะ ซึ่งกว้างมาก สามารถเปิดระบายอากาศตอนทำครัวได้เลยนะคะ เริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นนะคะ แอบกระซิบ สำหรับลูกค้าที่ไม่เคยลงทะเบียนที่ไหนมาก่อนนะคะ รับโปรโมชั่นของแถมและส่วนลดแบบจุกๆไปเลยค่ะ แค่ลงทะเบียนกับตัวแทนขายได้ที่ไลน์นี้เลยนะคะ หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่เลย